เอาไหม
สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่แถวนครหลวงบ่งไหมน้ำท่วมฝนตก มันน้ำบ่แม่นน้ำอหย่างดอกน้ำมันเป็นน้ำแบบขางเพราะว่าฝนตกมาแห้งนี่ ทางนครหลวงเลยนี่นะ
รถเยอะ
นครหลวงเวียงจันทน์อยู่แถวไอเต็กนี่แหละ
ไอติ๊กไอติ๊กไอติ๊ก
เพราะแถวที่อันจอยมาเฮ็ดเวียก
นี่รถก็เพเลยเห็นบ่เห็นท่วมหลายนะ
อืม
รถเพเด้นี่
รถเพเพราะฝนตก <laughs>
น้ำท่วม อื
โอ้โห
ม
ทาง อยู่พุ่นบ่มีดอกว่าน้ำสิท่วมทางจั่งซี้เพราะว่ามันทางแดงมีแต่เป็นบวกอย่างเดียว <laughs> อยู่พี้ยังไคเดะรถอั่นฝนตกก็ไปได้อยู่พุ่นเด้อคันฝนตกแล้วไปยากเด้ออยู่บ้านพุ่นน่ะ
อย่าพาหัวแหมลงหัวแห้งนะยังคนมักหัวจ้ะแหม
อืม
เออ มักหัว
โอ้โฮ ตามเบิ่งสภาพอากาศนี่สิฝนจำเสาเด้มื้อนี้นะที่แรกเบิ่งโทรศัพท์มันว่าสิฝนตั้งเจ็ดโมงมาถ่ายนี่หกโมงก็ฝนละ
อืม
ฝนมาตั้งแต่ห้าโมง
ไอไอพาน้องลีกอันไฟแดงถัดหลวงนครน้ำท่วมหันไอสิเข้าโซนทางนี้แล้วออกทางพนตองพี่เด้อโดยน้ำท่วมไอมาบ่ได้ไอจึงโค้งมาทางนี้จึงดนนั่นเด้
อืมน้ำท่วมบ่ อ๋อ
ไอจึงมารับน้องดนนั่นเด้ทางหน้าเขาเนี่ยเด้เขาลีกหมดละ
อืม
ไฟแดงถัดหลวงเขามันต่ำ
อืม มัน
แล้วตกแฮงสิมันท่วมแฮง
อืมฝนตกวัดนี้แบบส่วนหลายน้ำในห้องระบายน้ำมันยืงขึ้นเนาะ
แม่นมันระบายบ่ทันแต่ว่าฝนหยุดตกแล้วมันก็แห้งพร้อมเนาะ
อืมมันระบายบ่ทัน อืม เพราะว่ามันฝน
น้องก็เบิ่งน้ำโขงนี่ดูขึ้นแฮงกว่านั้นเด้อ
อืม น้ำโคตรหลายเลยว่ะ อันนี้คือทางนครหลวงเลยทุกคน
เขาลีก
ทางเมืองหลวงประเทศลาว ทางหน้านี่ส่วนหลายคนจะบ่ค่อยไปเนื่องจากว่าน้ำมันท่วม
เขาลีกทาง
เขาเจ้าก็สิลงเข้าทางนี้เอา
อืม
เพราะว่าน้ำมันท่วมเนื่องจากว่ามัน มันพื้นที่มันมันต่ำไง
เพ
แล้วน้ำมันก็ฝนมันมาขอน
แม่นฝนมันไปขอนอยู่หั่นเบิด
อืม
เมื่อกี้ไอ้ก็ลีกมาทางหลังนี่แหละไอ้จึงไปสอดสเก็ตนั่น
โดย
อืม
ฟ้าก็เหลื่อมแท้ว่ะ
เรื่องซื่อๆดอกอยู่ในเมืองมันคือบ้านนอกเรา
อืม
บ้านนอกเราฟ้าเหลือมฟ้าฮ้องเป็นตาย้านบ่
อ้าว แต่ว่าถ้าในเมืองในหวายเขาเล่นแบบปกตินะ
อืมเป็นปกติก็บ่บ่บ่ก็บ่บ่เห็นกันเด้อ
อืม ตอนนี้หาก็เลิกเวียกได้ทุกคนเนาะ
น้องอยู่อันอันนั้นหั้นน้องอยู่เป็นห้องน้องหวา
อันนี้ว่าไปอยู่นำพี่น้องอยู่เรือนป้ากับลุง
เออพี่น้องเรานี่หว่าหรือว่าพี่น้องเขา
แม่นอยู่นำอันป้ากับลุง
เออป้าลุงเรา
แม่น
ใครดอกซั้นน่ะ
อยู่แถวคำหุ่งนั่นแหละ แต่ว่าวันปักหมุดหั้นแต่บ่ได้ไปตามปักหมุดเด้อ เพราะว่าปักหมุดเรือนบ่ได้มันต้องปักหมุดอาหาร แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันแถวนั้น
เออเดี๋ยวน้องบ่อายก็ได้บ่ได้ยากอะบ่ลงหลายอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหั้นก็สิบอก โดย
อ้ายถามไว้ก่อนซื่อๆบ่ได้แม่นว่าปักหมุดอันนั้นนี้ดอก
โดยโดยโดย อันเข้าใจอยู่ <laughs>
อืมอ้ายก็ถามซื่อๆว่าอยู่นำผู้ใดซื่อๆแล้วก็ได้ไปส่งคือเก่าหั้นแหละได้ไปล่ะ
โดยโดยโดย
<laughs> บ่สิฮ้องว่าลงเทื่อบ่แม่นลงรถได้เราน้องอ้ายเราลงรถนำเดียวแล้ว
โดย อ้ายพักอยู่แถวใดก่อนแถวนครหรือว่า
ไอ้ฝากอยู่ฝากทางนี้อีกคำสวัสดอีกเอออยู่อ้ายอยู่
อ๋อ อ้ายมาอยู่คำสวัสดิ์เหรอ
อืมอ้ายมาแต่ทางนี้
อืม อืม เป็นคนทางซำเหนือแล้วมาอยู่พี้วะ
แม่นอ้ายมาเรียนแล้วมาเฮ็ดเวียกอยู่
อืม โดย
อันนี้เฮ็ดเวียกเสริมอ้ายซื่อๆ
อืม โอ้โหฟ้าเหลื่อมคักเลย
โอ้
โอ้ต้นพร้าวเขาหักว่ะ
ว้าลมแรงปานนี้ต้นมะพร้าวจนหัก
อ่ะ ฟ้าลมโคตรแรงจนมะพร้าวจนหักเลย
โอ้ต้นมะพร้าวหัก หักได้แนวใดวะ
ปกติฟ้าลมต้นต้นอิหยังหักหมดกับต้นมะพร้าวบ่เคยหัก อันนี้คนต้นมะพร้าวคือหัก
เออ
แต่ว่าต้นไม้วันอื่นเวลาปกติ
คันต้นมะม่วงหล่นก็เออเชื่ออยู่
อืมเมื่อกี้ก็เห็นเขาถ่ายรูปมะม่วงนครหลวงอยู่ว่าโอ้จนว่ามันมันลงวางต้นนี่จนหมด
โอ้ตัวอึ่ง
ตัวตัวอึ่งว่ะโอ้ตัวอึ่งข้ามทาง
ตึง
<laughs> มีว่าตัวอึ่งสับโอ้
ตัวอึ่งเลย จังได๋จ่อยน้องอายมื้อนี้
ดูมีตัวอึ่งสับ
นี่หายโอ้ยบ่เห็นตัวอึ่งมัน
อ่ะ
นึกว่ามีแต่อยู่บ้านนอกเรา
อืม
อยู่บ้านเพิ่นก็มี
อืม
โอ้มันอยู่บ้านอยู่อายสุดเอาตัวอึ่งตัวกบตัวเขียดก็ฝนตกสิ
อืมบ้านน้องบ่ค่อยมีหลายดอก เพราะเขากินหมด
ก็เอาหมดดอก
อืม
อยู่บ้านอยู่อายมันยังยังพอพอมีอยู่ก็
อืมแม่นทางซำเหนือน่าจะมีหลาย
หากเซอเซอเฮอเอก็บ่เอแต่พอมีอยู่ก็
อืม
อายก็
เดี๋ยวพบกันใหม่เลยทุกคนวันหลังก็บ๊ายบาย